รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกับพวกเราสองคนกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการข่าว PR MED ที วี ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับดิฉันนางสาวกนกวรรณสมมีดวง
และดิฉันนางสาววริศราจาตุรงค์พันธ์พิธีกรรายการในวันนี้ค่ะ
และข่าวแรกของเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับโครงการอบรมความก้าวหน้าในสายวิชาชีพพยาบาล เราไปรับชมข่าวนี้กันค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฝ่ายการพยาบาลศูนย์การแพทย์ คณะแพทยศาสตร์ มศว จัดโครงการอบรมความก้าวหน้าในสายวิชาชีพพยาบาล โดยมีบุคลากรทางการพยาบาลเข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ ณ ห้องเรียนรวมชั้น สี่ อาคารคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ องครักษ์ เป็นการบรรยายให้ความรู้ในการพัฒนาสายความก้าวหน้าในวิชาชีพพยาบาลที่ดีมากๆเลยค่ะ
และข่าวต่อไปเป็นการอบรมการจัดทำผลงานจากงานประจำเพื่อประกอบการเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้น เราไปรับชมข่าวนี้กันค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงนันทนาชุมช่วยผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์ เป็นประธานเปิดการอบรมการจัดทำผลงานจากงานประจำ เพื่อประกอบการขอเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้น ของพนักงานมหาวิทยาลัยสายปฏิบัติระดับชำนาญการ และระดับชำนาญงาน โดยมีวิทยากรรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัตดาวรรณผิวทองงาม รักษาการแทนรองอธิการบดีฝ่ายบริหารและทรัพยากรบุคคล มาเป็นผู้บรรยายให้ความรู้ในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมเธียเตอร์ชั้น สาม อาคารคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์ เป็นการบรรยายให้ความรู้ที่มีประโยชน์ต่อบุคลากรเรามากๆเลยค่ะ
และข่าวต่อไปเป็นพิธีมอบเสื้อกาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราไปรับชมข่าวนี้กันค่ะ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รองศาสตราจารย์นายแพทย์ไพโรจน์จงบัญญัติเจริญ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มศว เป็นประธานเปิดกรวยดอกไม้ถวายราชสักการะ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก พร้อมกล่าวให้โอวาทแก่นิสิตแพทย์ในพิธีมอบเสื้อกาวประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รุ่นที่ สามสิบสาม โดยมีผู้บริหารและคณาจารย์คณะแพทยศาสตร์ ร่วมพิธีมอบและสวมใส่เสื้อกาวให้นิสิตแพทย์ชั้นปีที่ สี่ เพื่อให้นิสิตแพทย์ใส่ในการปฏิบัติงานในหอผู้ป่วย และตระหนักตั้งใจศึกษาเรียนรู้ในชั้นคลินิก ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น ณ คอนเวนชั่นรูมชั้น สาม และลานกิจกรรมชั้น หนึ่ง อาคารคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ องครักษ์ ขอแสดงความยินดีกับนิสิตแพทย์รุ่นที่ สามสิบสาม ทุกท่านด้วยนะคะ
และข่าวต่อไปเป็นพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราไปรับชมข่าวนี้กันค่ะ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม งานพัฒนาศักยภาพนิสิตร่วมกับสโมสรนิสิตคณะแพทยศาสตร์ มศว จัดพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้นิสิตแพทย์ได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อคณาจารย์ เพื่อปลูกฝังความรู้คุณธรรมและจริยธรรม ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเป็นแพทย์ในอนาคต โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมชายสันติวัฒนกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เป็นประธานในพิธีไหว้ครูและกล่าวให้โอวาทแก่นิสิตแพทย์ พร้อมทั้งรองศาสตราจารย์นายแพทย์ไพโรจน์จงบัญญัติเจริญ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ กล่าวความรู้สึกที่มีต่อนิสิต ในการนี้ตัวแทนนิสิตแพทย์ทุกชั้นปีและแพทย์ใช้ทุน ได้มอบพานดอกไม้ธูปเทียนและพวงมาลัยแด่คณาจารย์ จากภาควิชาคลินิกและพรีคลินิกของคณะแพทยศาสตร์ มศว เข้าร่วมพิธีไหว้ครูในครั้งนี้ พร้อมทั้งมอบโล่เกียรติคุณอาจารย์แพทย์ที่เป็นแบบอย่างที่ประพฤติตนดีเด่น และนิสิตแพทย์ผู้ประพฤติตนดีเด่นในเชิงคุณธรรมและจริยธรรม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากแพทยสภา และพิธีมอบประกาศเกียรติคุณแก่นิสิตแพทย์ที่มีผลการเรียนยอดเยี่ยม ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น ณ คอนเวนชั่นรูมชั้น สาม อาคารคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ องครักษ์ เพื่อให้นิสิตแพทย์ได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อคณาจารย์ ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นมากๆเลยนะคะ
และข่าวต่อไปเป็นโครงการบรรยายให้ความรู้ของภาควิชาศัลยศาสตร์ เราไปรับชมข่าวนี้กันค่ะ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หน่วยศัลยกรรมหัวใจและทรวงอก ภาควิชาศัลยศาสตร์ ศูนย์การแพทย์ คณะแพทยศาสตร์ มศว ทำหัตถการรักษาหลอดเลือดแดงโป่งพอง โดยการสอดใส่หลอดเลือดเทียมชนิดขดลวดหุ้มกราฟ ผ่านทางหลอดเลือดแดง ซึ่งได้รับเกียรติจากอาจารย์นายแพทย์ชนาพงศ์กิตยาลักษณ์ มาให้ความรู้และร่วมทำหัตถการในครั้งนี้ ณ ห้องปฏิบัติการสวนหัวใจหลอดเลือดและรังสีร่วมรักษา ชั้น สี่ อาคารศูนย์การแพทย์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ องครักษ์ เพื่อให้ผู้อบรมได้รับความรู้ความเข้าใจในการรักษาอย่างถูกวิธีค่ะ
และข่าวต่อไปเป็นการต้อนรับคณะกรรมการตรวจรับรองศูนย์รับบริจาคอวัยวะ เราไปรับชมข่าวนี้กันค่ะ เมื่อวันจันทร์ที่ สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงนันทนาชุมช่วยผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์ เป็นประธานกล่าวต้อนรับคณะกรรมการการตรวจรับรองศูนย์รับบริจาคอวัยวะ สภากาชาดไทย เพื่อปรับสถานะสมาชิกสมทบ เป็นสมาชิกสามัญจากศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทย ณ ห้องประชุม สอง เอ ชั้น สอง อาคารคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ องครักษ์ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่เข้ามาตรวจประเมินในครั้งนี้ด้วยนะคะ
และข่าวต่อไปเป็นการมอบรางวัลโครงการวันประกันคุณภาพ เราไปรับชมข่าวนี้กันค่ะ เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รองศาสตราจารย์นายแพทย์ไพโรจน์จงบัญญัติเจริญ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มศว เป็นประธานมอบรางวัลโครงการวันประกันคุณภาพ คณะแพทยศาสตร์ ประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลชนะเลิศระดับหน่วยงานได้แก่ อันดับที่หนึ่ง นางสาวบุษยาโฉมฉิน งานนโยบายและแผน อันดับที่สอง นางชนิดาภาจันชูกิจ งานคลังและพัสดุ อันดับที่สาม นางสาวสุปานีทุมสิทธิ์ งานประกันคุณภาพ ณ ห้องประชุม สอง เอ ชั้น สอง อาคารคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ องครักษ์ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะคะ
และข่าวต่อไปเป็นโครงการวันทันตสาธารณสุขแห่งชาติ เราไปรับชมข่าวนี้กันค่ะ เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งานทันตกรรมศูนย์การแพทย์คณะแพทยศาสตร์ มศว จัดโครงการเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จย่า และวันทันตสาธารณสุขแห่งชาติ ซึ่งจัดให้มีการตรวจสุขภาพทางด้านทันตกรรมฟรี พร้อมกันนี้ยังสอนวิธีการรักษาสุขภาพปากและฟันให้กับผู้มารับบริการ เพื่อให้ผู้รับบริการได้มีความรู้ความเข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญในการดูแลสุขภาพในช่องปาก และลดปัญหาทันตสุขภาพของประชาชน ณ ห้องตรวจทันตกรรมชั้น ห้า อาคารศูนย์การแพทย์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ องครักษ์ เพื่อให้ผู้ที่ได้รับบริการตระหนักถึงการดูแลสุขภาพในช่องปากให้ถูกวิธีค่ะ
และข่าวต่อไปเป็นงานวันพยาบาลแห่งชาติ เราไปรับชมข่าวนี้กันค่ะ เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงนันทนาชุมช่วย ผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์ เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการวันพยาบาลแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในฐานะที่พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อวิชาชีพพยาบาล ซึ่งภายในงานมีนิทรรศการเกี่ยวกับพระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี รวมถึงจัดกิจกรรมบริการประชาชน เช่นตรวจสุขภาพ การให้คำแนะนำด้านสุขภาพ จัดโดยฝ่ายการพยาบาลศูนย์การแพทย์ ณ ห้องโถงเฉลิมพระเกียรติชั้น จี อาคารศูนย์การแพทย์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ องครักษ์ เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในฐานะที่พระองค์ทรงมีต่อวิชาชีพพยาบาลค่ะ
และข่าวต่อไปเป็นการต้อนรับอาจารย์แพทย์ใหม่ เราไปติดตามรับชมข่าวนี้กันค่ะ เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งานองค์กรแพทย์ศูนย์การแพทย์คณะแพทยศาสตร์ มศว จัดเลี้ยงต้อนรับอาจารย์แพทย์ แพทย์และทันตแพทย์ใหม่ โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ไพโรจน์จงบัญญัติเจริญ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ อาจารย์แพทย์ ทันตแพทย์ แพทย์ใช้ทุน และแพทย์ประจำบ้าน เข้าร่วมเลี้ยงต้อนรับในครั้งนี้ ณ ห้องประชุม ห้า เอ ชั้น ห้า อาคารศูนย์การแพทย์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ องครักษ์ ยินดีต้อนรับอาจารย์แพทย์ใหม่ทุกท่านด้วยนะคะ
แล้วก็มาถึงข่าวสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ เราไปรับชมข่าวนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบสาม รองศาสตราจารย์นายแพทย์ไพโรจน์ จงบัญญัติเจริญ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มศว มอบเกียรติบัตรสำหรับนิสิตแพทย์ที่ได้คะแนนสูงสุดของแต่ละชั้นปี ในแต่ละภาควิชา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีผู้บริหาร คณาจารย์ เข้าร่วมแสดงความยินดีในครั้งนี้ ณ ห้องโถงชั้นสอง อาคารคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ องครักษ์ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการข่าว PR Med ที วี และส่งข่าวเพื่อประชาสัมพันธ์ได้ตามช่องทางด้านล่างนี้นะคะ
และกลับมาพบกับรายการข่าว PR Med ที วี ได้ใหม่ในเดือนหน้า สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ